มีมือ
เป๋ามีมือ มิมอยู่ไหนหอม หอมมิมอยู่ไหน หอมมิมอยู่ไหน
โอ
โผ มิมอยู่ไหน มิมกับนบอะ
เที่ยว
ไปเที่ยว
แล้ว
เที่ยวแล้วโป๊สิล่ะ เพนกวิน ตัวอะไรน่ะ ตัวอะไรบอกสิตัวอะไร ตัวอะไร ช้างเหรอ ช้างอย่างนั้นเหรอ
ไหนนะเมมทำช้างยังไงนะลูก นี่แน่
ลูกคน ลูกด้วย ลูกหลานด้วยเต็มไปหมด
ตัวก็สั้น
หางช้างไงเม
ชะ
ทำได้แค่นั้นแหละ
เขาบอกว่าเขา
ไหนไหน
ช้างมีสองหาง
หนูทำจ้างๆก่อนจ้างๆแต่แม่เมย์ทำอะ
อ่ะเช้านี้ท่องกอไก่ฮอนกฮูกยัง
เอ้ยท่องยัง
ถ้าจับไอ้ชาติได้นะไอ้เข่ง
จะไปไปไหน
วันนั้นตำรวจมาถาม